ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพรสงค์ชวนชมพระ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มารขอให้พบพระศรีอาน ในอนาคตการนี้เถิด ขอบคุณครับทุกท่าน ที่ชม รายการพรสงค์ชวนชมพระ อาจจะหยุดไปบ้าง เพราะว่า ซึ่ง ช่วงนี้อยู่รายการ ยังทุกข์อยู่ทุกข์ใจอยู่นะว่าฝากแฟนได้ถึงแก่กรรม ไปนะครับแฟนผมนะภรรยา ไปอยู่ยัง สวรรค์แล้วนะ เมื่อวานเป็นวันพระเป็นวันสมณะนะทำบุญใส่บาตรกันเป็นเรื่องปกตินะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า คนเราเกิดมา รู้จักกัน นะ เพื่อจาก ไม่ว่าอะไรทั้งหมดในโลกนี้นะ ต้องจากกันวันใดวันหนึ่ง ถึงจะแสนรักแสน หวงแสนห่วง มันก็ต้องจากกัน อันตรธานไปหมดนะ ไม่มีอะไรแน่นอนนะพรสงฆ์ได้รับกับตัวพรสงฆ์เองเลยเนี่ยนะครับก็ยังมีเพื่อนๆให้กำลังใจหลายท่านหลายคน ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะที่อยู่ชลบุรี นะครับที่ มีน้ำใจมากๆเลยนะครับเห็นพรสงฆ์ทุกข์ ยังส่งเงินมาช่วย บำเพ็ญกุศลศพภรรยาด้วย แล้วก็ยังบูชาพระด้วยช่วยบูชาพระด้วยอะไรด้วย ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะพี่แอดนะขออนุญาตทั้งแอดหญิงแอดชายเลยนะ ดูแลคุณพ่อนะคนเรา เนี่ยยามทุกข์ผมได้เพื่อนทางเฟซเนี่ย ทาง YouTube เนี่ยมากมายเลยนะครับ ดีใจด้วยแล้วก็ ยังช่วยเป็นกำลังใจพูดคุยกันอะไรกัน มันทำให้เรา คลายทุกข์ได้ ไปมาก็เป็นเพื่อนกันก็ลืมทุกข์ได้ ในเมื่อพบกันเมื่อจากนะทำจิตใจให้เข้มแข็ง อยู่ให้ดูให้ได้นะ เราอยู่ได้เพราะไม่มีภรรยา ก็ยังกำหนดว่าเดี๋ยวพระสมเด็จพระอะไรต่ออะไร ที่เก็บเอาไว้ก็คงจะบรรจุ แบ่งปันให้เพื่อนฝูง กันไปนะครับ เพื่อจะได้ ไว้ให้ลูกให้หลานก็ได้เช่นกันนะอะไรก็ได้นะครับ อ้าวชมพระองค์แรก วันนี้ สวยงามนะครับ เป็นสมเด็จนะองค์นี้สวยงามมากๆเนื้อแก่งเป็นหินเลยนะ ครับ ขอบคุณมากนะครับท่านที่ บูชาไปเก็บไว้ให้ดีนะพรสงฆ์ นะก็มีเท่านี้แหละครับหมดแล้วก็หมดกันนะ ครับชมกันไปขอบคุณน้ำใจไมตรี จากเพื่อนๆนะที่เป็นแรงใจ อ้าวนี่ไอ้เหมียวโอ้โห มาชม นี่แมวมีอยู่ตัวหนึ่งนะเนี่ย มาลุ้นกับเขาด้วยตัวเนี้ย แปลกจริงๆเลย ถ่ายทำพระทีไรมันก็จะมาดูทุกที ชาติหน้าคุณจะเกิดเป็นคนแล้ว ขอบคุณนะพี่แอดนะ โอ้ยังได้พระขุนแผนไป2 องค์ด้วย ขุนแผนวัดใหญ่นะ พอสงฆ์มีก็แบ่งปันให้ บอกชอบ มีเสน่ห์ แล้วก็ยัง อะไรมหานิยม แคล้วคลาดคงกระพันชาตรี นะครับ ก็แบ่งปันให้กับทุกคนนะครับ ได้ปัจจัยไปก็จะรวบรวมเนี่ยขั้นแรกก็ เป็นค่าอาหารสุนัขจรจัดก่อนนะ เพราะว่าพรส่งเลี้ยงหมาไว้เยอะนะ เป้าหมายก็คือจากการเนี่ย เลี้ยงสุนัขจรจัดแล้วก็ อันที่สองก็ จะสร้างสมเด็จ พุทธจารย์โต สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโคสิตารามนะ สาขา วัดบางหลวงหัวป่าร้างนะสาขาวัดระฆังสองขออภัยนะ จะร่วมช่วยเขาสร้างเนี่ยมีทั้งโบสถ์ เดี๋ยวสงกรานต์จะไปถวายสัก20,000นะ พี่แอดเดี๋ยวเมื่อวานต่อยอดมาด้วยนะ เป็นหมื่นนะก็เดี๋ยวไปทำบุญกันหลายๆที่นะ เผอิญผมก็จะสร้างพระให้กับ ภรรยาด้วยนะหลวงพ่อโสธร นะจะสร้างให้เขา นะครับ ว่าจะเอาหน้าตักสัก39 นิ้วหรือ49 นิ้วก็ยังไม่รู้นะ สร้างให้กับ ภรรยาที่เสียชีวิตนะ จะไปไว้ที่วัด หนองชะอมเนี่ยบ้านเกิดเขา จังหวัดปราจีนบุรีนะ ครับใครทำบุญกับผมผมก็จะนี่แหละ ทำบุญให้กับภรรยาด้วยนะครับ อันนี้ขออนุญาตพูดออก ทาง YouTube เนาะเพราะว่าคนถามมาเยอะไง ก็เลยชี้แจงให้ทราบกันไป นะครับ ไม่ได้หยุดหายไปไหนแล้วเป็นครึ่งเดือน ภรรยาเสียชีวิตคนเราเนี่ยอายุ51 ปีนะ อายุน้อยแต่ก็ถึงเวลาก็จะต้องไปนะครับ เราวันใดวันหนึ่ง นะ ก็ต้องไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้ว นะสะสมไว้บุญนะ เนี่ยเริ่มทำบุญกับเช้ามาถ้า พอสงใส่ทุกวันเลยเพราะภรรยาเขาใส่อยู่ วันละ5 องค์5 องค์ วันนี้พอสงก็ตื่นมาใส่5 องค์เหมือนกัน ข้าวถ้วยแกงถ้วยขนมถ้วยตะตังอีกองค์ละ40 บาท40 บาท เนี่ย ก็ทำไป นะสะสมไว้นะ ถามว่าจะได้หรือไม่ได้ก็คงได้แหละนะ ถ้าศาสนาไม่หลอกเรา พุทธเจ้าไม่โกหกเราเนี่ย ได้แน่นอนนะ เงิน ทอนเงินอะไรทุกอย่างที่เราทำบุญไปเนี่ย สะสมไว้นะครับ มันต้องไม่มีใครโกหกเราโอ้โหนี่สวยมากเลยนะ เนื้อเปรเลยหลังเปรเลยอ้าวองค์ดูองค์นี้ก็แล้วกัน งดงามแต่ละองค์นะ ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนนะ ถ้าเหมือนกับคนอื่นคนนี้ก็โอ้โหยุ่งเหมือนกันนะ ครับ 0860183726 ชมกันไปนะครับ อาจจะถ่ายไวหน่อยเพราะว่าเวลาไม่น้อยฮะ เพราะว่าไม่มีใครดูร้านฝากเขาเฝ้าฝากเฝ้าร้านเพราะอยู่ตัวคนเดียว แม่บ้านก็ไปสวรรค์แล้ว ธรรมดาแม่บ้านอยู่ก็จะถ่ายได้เยอะแยะ เพราะฉะนั้นก็รีบถ่ายรีบถ่าย แล้วก็ ขึ้นมาฝากเขา จ้างเขามาหุงข้าวหมาแทนแฟนน่ะแทนแม่บ้าน ให้เขาวันละ200ไม่ใช่วันละ200เวลาเดียว200ปั๊บเดียวเขาก็ไปแล้ว ตอนนี้ดูบ้านด้วยนะพรสงฆ์ก็ขึ้นมาถ่ายทำพระ เป็นลูกน้อง ผู้หญิงเป็นแฟน ภรรยาของเพื่อนอีกที ก็เลย เนี่ยก็ขึ้นมาแหละแล้วแต่เวลาจังหวะ เอาสัก15 นาทีประก่อน20 นาทีนะมีเรื่องพูดเยอะแยะ แต่นี่นึกอะไรไม่ออกมันยังมึนตึบอ้าวองค์นี้ตาลัญจกรด้วยนะ เอ๊ะเห็นพี่วุฒิบรรณาบอก จะให้ลูกสาวก็ลูกเขย เป็นพี่น้องชาวสิงคโปร์คงใส่ไม่เอาแล้วไม่เป็นไรหรอกครับขอบพระคุณท่านมาก เห็นบอกว่าจะมาผมก็จะให้เป็นของขวัญเนี่ยรับฝันวันแต่งนะ ไม่เป็นไร เขาอาจจะ ยังไม่มีเวลานะถ้ามีเวลาก็ได้นะจะให้เขา นะก็ทำบุญเลี้ยงหมากันบ้างนะ ทำบุญสร้างพระสร้างโบสถ์สร้างศาลาสร้างกุฏิสงฆ์สร้างหอกองหอระฆัง สร้างสมเด็จโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยเดี๋ยวจะสร้างโสธรอีกนะ เอาตัวหนึ่งเนื้อทองเหลือง นะทำไปถวายทำก็ต้องทำให้ดี นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ล้วนแล้วแต่นะเกิดขึ้นมา แต่พระนี่ก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะ ที่เราจะทำชั่วทำเลวทำร้ายทำไม่ดีอะไร ก็หันมาทำบุญใส่บาตรนึกถึง พระกันนะ เราก็เลิก เว้นจากการทำชั่วได้นะ เป็นยึดเหนี่ยวแห่งความจิตใจเอาให้ดูใบโพธิ์สักองค์โอ้โหโพธิ์นี้สวยจัง โอ้ เหมียวเหมียวไอ้เหมียวเอ้ย พ่อก็ถ่ายทำเนี่ย หาตังค์มาเลี้ยงมันนะทุกวันเนี่ย20 กว่าตัว ก็ยังคิดว่าถ้าเราแหม เป็นอะไรไปในหมาแมวคงลำบากเยอะนะ หมาก็400-500 ตัว นี่ก็ต้องจ้างเขาไปเลี้ยงวันละ400เฉพาะหมา เอ้าหาเงินนี่แหละจากการ ถ่ายทำพระเนี่ยใครช่วยมาก็ได้บุญด้วย มีมากก็แบ่งปันนะครับท่านที่มีเงินเยอะๆแบ่งให้กับคนที่ไม่เขามีน้อยๆนะ มันก็จะสุขเองนะมาเชื่อลองดูนะ ท่านลองดู นะ มีมากทำมากมีน้อยทำน้อยไม่ทำแค่กิจกุศล บุญและทานต้องทำควบคู่กันไปนะ วันสงฆ์ก็ทำควบคู่กันไปทำทานด้วย นะเกิดชาติหน้าฉันได้จะได้ไปอยู่บนฟ้าบนสวรรค์ องค์นี้พิมพ์สุโขทัยโอ้โหสวยงามจริง นี่นกที่มาขันแต่เช้าเลยนกเอี้ยง จะเล่นกล้วยเดี๋ยวกล้วยวางไว้นะ มันกินนะ นกเอี้ยงนกประหลอด ก็นี่แหละครับ เอาให้ดูพิมพ์จักรพรรดิทักองค์พิมพ์จักรพรรดินะ สวยงามนะพิมพ์นี้โอ้โห ไม่มีนะ เนี่ย หยิบวางหยิบวางกับพระเยอะนะครับ ก็ได้คุยกับพี่ๆเพื่อนๆที่เขา สนิทกันนะ ช่วงนี้ก็ มันก็อยู่ที่ ผมเองผมก็ไม่คาดหวังอะไรแล้วครับตอนนี้ ภรรยาก็ สิ้นชีวิตไปแล้ว เหลือตัวคนเดียว ก็ข้าวของก็ พระสงฆ์องค์เจ้าจะไปไหนกันเนาะ แบ่งปันดีกว่านะเพื่อนฝูงกันเอ้าองค์นี้โอ้โห หลัง อะไร เส้นลวดเอ้า พระที่สวยทั้งนั้นเลยวันนี้นะครับใครทักมาก่อนได้ก่อนนะ เผื่อเป็นบุญเป็นกุศล 0860183726ก็จะทำให้เขาแหละทำให้แม่บ้านเขานะ อ้าวครับขอทุกท่านโชคดีมีความสุข คิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนา ไม่ต่ำฝ่าคนไม่ตนฝ่าใครให้นึกถึงความตายไว้เยอะๆ อย่าประมาทในการทำบุญนะ ให้เร่งทำแต่วันนี้นะ ทำนิดทำหน่อยวันละนิดวันละหน่อยสะสมไว้นะถึงเวลาเราก็จะได้รับของเราเองนะ ไม่มีใครหรอกรู้ทุกคนรู้จักวันเกิด แต่ไม่รู้จักวันตายนะ ถึงจะมีหมอดีหมอดัง พระดีหมอดังอะไรก็ไม่รู้จักวันตาย นะวันตายพระไม่ตายนะพระมรณภาพนะ แต่คนเราเนี่ยตายนะ ไม่รู้วันไหนเกิดขึ้นจากวันหนึ่งแน่นอนเพราะฉะนั้นเร่งสะสมบุญกุศล ฝากไว้กับพระศาสนานะสร้างโบสถ์สร้างกุฏิสร้างสงฆ์สร้างศาลาการประเรียนตายไปจะได้มีที่อยู่ที่อาศัยนะ ดีกว่าไปยืนตากแดดตากลม นะเป็นผีจรจัดอะไรงั้นเป็นผีจรนะ เพราะฉะนั้นทำไว้เราจะได้ อยู่นะทำข้างๆวัดวัดข้างๆบ้านเนี่ยนะ ทานก็ทำกันไปตาม ทานก็ทำไปตาม เขาเรียกว่าทานเนี่ยคู่กับบบุญนะ ทานเนี่ยนะ ถือว่าใครได้ทำเนี่ย เป็นคนโชคดีนะบอกให้ มาทานหมาจรจัดบ้างให้ช่วยเหลือชาวบ้านบ้างช่วยเหลือ สัตว์ยากไร้คนผู้ยากไร้นี่เขาเรียกว่าทำทาน นะ บุญทานกุศลเนี่ยมันส่งให้เรา นะมีสุขภาพแข็งแรง ทำบุญมากๆเนี่ย นะ สุขภาพแข็งแรงนะแต่เรื่องเจ็บป่วยเรื่องตายเนี่ยก็เรียกว่าการใครจะรู้นะใครทำบุญมามากน้อยขนาดไหน ถึงเวลานะ ไปเองง่ายๆนะ ไม่มีใครเขา ตัดทะลุได้ อ้าววันนี้โชคดีนะครับอย่าลืมพระอรหันต์พระในบ้านพระคุณพ่อพระคุณแม่ อย่าลืมนะ ช่วงนี้นะฟืนไฟดูให้ดีนะอากาศมาร้อนนะ สงกรานต์ในปีนี้เขาจัดใหญ่โตประเทศไทย จัดเที่ยวจัดอะไรกัน เพราะฉะนั้นจะไปไหนก็ตั้งเป้าให้ดีนะ ปีนี้ก็เป็นปี ท่องเที่ยว นะรัฐบาลเขาประกาศมาแล้วนะหยุดกันหลายวัน เที่ยวกันหลายวันนะ ฟืนไฟสำคัญนะ จะเดินทาง ไปไหนอย่าลืมนะครับพระอรหันต์พระในบ้านพระคุณพ่อพระคุณแม่นะ พระที่ทำให้เรามีกินมีใช้ทุกวันนี้แหละ ก็ต้องนะเราเกิดมาเนี่ย ก็ได้บารมีคุณพ่อคุณแม่นี่แหละนะถ้าเราไม่ได้คุณพ่อคุณแม่คงจะไม่ได้มีตัวมีตนขึ้นมาทุกวันนี้ โชคดีมีความสุขมากๆนะครับน้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจ น้ำใจเท่านั้นเนี่ยนะ ที่จะทำให้เรา รู้จักกัน นะ เห็นใจกันนะในช่วงยามที่เราขัดสนจริงๆนะครับ ถึงเวลานะ ก็ต้องมาเกิดขึ้นกับเรา ถึงเวลามันก็จะมีคนมาช่วยเหลือกันนะครับ ธรรมะท่านบอกไว้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วนะพุทธเจ้าท่านบอกนะ ล้วนแต่อันตรธานหายไปหมดแต่ บุญกุศลเท่านั้นเองแหละเนาะผมฟังพระเทศ ที่จะอยู่คู่ติดเนื้อติดตัวเราไปตลอดชีวิต โชคดีมีความสุขมากๆนะครับสวัสดีครับ